สวัสดีค่ะน้องปันปัน
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อภัณฑิราเกรียงโกมลนะคะชั้นม หก จากโรงเรียนศึกษานารีค่ะอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
ปันปันรู้จักโครงการ ODOS อาสา ปันความรู้สู่รุ่นน้องปีที่สองนี้ได้ยังไงคะ
ก็หนูเจอตอนที่กำลังเล่นเฟซค่ะว่ามีเอ้ยโครงการเกี่ยวกับจิตอาสาแล้วก็ก็เลยแบบเออเห็นโครงการน่าสนใจก็เลยสมัครค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้น้องปันปันเคยเข้าร่วมคอร์สก่อนหน้าไหมคะ
เคยค่ะตอนช่วงปีที่แล้วก็จะเข้าตั้งแต่เกี่ยวกับแบบคอร์สเกี่ยวกับภาษาแล้วก็แนะแนวแนะแนวการเรียนอะไรอย่างงี้ก็มีเข้าค่ะ
จากที่น้องได้เข้าร่วมคอร์ส คอร์สไหนที่รู้สึกว่าตรงกับเราหรือว่าชอบที่สุดอะคะ มีไหมคะ
ชอบคอร์สนี้ค่ะเพราะว่ารู้สึกแบบมีกิจกรรมให้ทำเยอะขึ้นมีส่วนร่วมเยอะขึ้นแล้วก็การจัดเวลาอะไรเงี้ยค่ะดีขึ้น
หมายถึงคอร์สภาษาญี่ปุ่นนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นโครงการนี้ก็ส่วนตัวหนูสนใจภาษาญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยค่ะรู้สึกว่าเออเป็นภาษาที่แบบน่ารักดีแล้วก็อยากรู้เกี่ยวกับพวกทุนด้วยเพราะตอนนี้ก็ม หกแล้วเนาะก็แบบมองหาหลายๆแนวทางต่อตอนมหาลัย
มีความรู้สึกหรือว่าความประทับใจอะไรบ้างคะ
แล้วก็รู้สึกดีใจตั้งแต่แรกที่มีโครงการนี้เลยนะคะจากที่พี่ๆเขาเล่ามาก็คือเป็นโครงการที่จิตอาสาจริงๆแล้วก็แบบตั้งใจมากหลังจากที่ได้เข้าหลายๆรอบมาก็รู้สึกว่าเหมือนมีพัฒนาการขึ้นทุกรอบเลยแบบกิจกรรมน่าสนใจขึ้นอะไรอย่างนี้มีแบบพี่ๆมามากขึ้นอย่างคอร์สญี่ปุ่นนี้ก็คือแบบมีพิธีกรเยอะมากช่วยๆกันใช่สนุกขึ้นเยอะเลยค่ะ
แล้วเราคิดว่าความรู้ที่เราที่เราได้รับก่อนเรียนกับหลังเรียนจบคอร์สเนี่ยมีความแตกต่างกันเยอะไหมคะ
สำหรับหนูก็เยอะขึ้นนะคะเพราะว่าหนูอะพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยมีมันจะเป็นเหมือนกึ่งกึ่งปูพื้นให้เราค่ะให้เออเห็นภาพมากขึ้นแล้วก็อย่างคอร์สของครั้งนี้มีแบบพูดกับคนญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะก็เห็นแบบเขาพูดจริงๆอะไรยังไง
คิดว่าตัวเองค่ะได้รับแรงบันดาลใจอะไรจากการเข้าร่วมคอร์สนี้บ้างคะ
เยอะเลยเพราะว่าพี่ๆเขาแบบมีประสบการณ์ใช่ไหมคะเขาก็จะเล่าแล้วอย่างคอร์สนี้รู้สึกว่าเขาจะแบบให้กำลังใจเยอะกว่าคอร์สก่อนๆเยอะเลยซึ่งหนูแบบเออประทับใจเห็นฟังพี่ๆเขาเล่าแล้วก็รู้สึกว่าเอออนาคตมันดูแบบอีกไกลเราอยากแบบมีหวังเยอะอะไรประมาณนี้
แล้วคอร์สนี้ถือว่าเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ไหมคะ
เออจริงๆก็เกินคาดนะคะ <laughs> เพราะว่าคอร์สญี่ปุ่นก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบว่าบรรยายใส่เยอะแต่คอร์สนี้ก็คือแบบเออกิจกรรมเยอะขึ้นเยอะเลยค่ะ
ก็เห็นว่าแบบได้พาไปเที่ยวสถานที่จริงด้วยใช่ไหมคะ จริงๆแล้วประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่สวยนะสำหรับพี่เนาะ ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวพี่เองพี่ก็อยากไปเที่ยว อยากทราบว่าในอนาคตสมมติว่าพี่ๆอะค่ะได้จัดโครงการแบบนี้อีก หนูอยากเข้าร่วมอยู่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะอะไรเอ่ย
อยากค่ะหนูรู้สึกว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจด้วยแล้วก็เป็นโครงการที่ดีมากๆเหมือนแบบ มีการมาแชร์มาเล่าหลายๆอย่าง แล้วก็พี่ๆก็คือแบบให้ให้เต็มที่มาก ให้ข้อมูลแบบเต็มที่สุดๆ
แล้วอยากให้พี่ๆ ODOS ของเราค่ะทำอะไรเพื่อสังคมอีกในอนาคต หรือว่าอยากให้มีโครงการอะไรอีก
อืมก็นอกจากพวกเกี่ยวกับแบบให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติแบบเป็นแคมป์ที่ได้ไปช่วยอะไรสักอย่าง เช่นสมมตินะคะว่าแบบเก็บขยะตามแบบที่ต่างๆอะไรเงี้ย
อยากให้พี่ๆปรับปรุงอะไรเรื่องไหนอีกไหมคะ
ส่วนตัวคิดว่าคือก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องแบบเวลานิดนึงตอนคอร์สก่อนๆนะคะ ที่หนูเคยปีที่แล้ว เวลามันอาจจะแบบยังไม่ค่อยพอดีนู่นนี่นั่น แต่พอมาคอร์สนี้รู้สึกเออมันแบบเป๊ะมากขึ้น กระชับมากขึ้นค่ะ
ถ้าอยากถามว่าในอนาคตสมมุติว่าน้องปันปันมีโอกาสได้ทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง น้องปันปันอยากทำอะไรเพื่อสังคมคะ
จริงๆหนูอยากไปพวกที่แบบไปช่วยคนคนแก่หรือเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามที่ที่แบบห่างไกลออกไป หนูว่าแบบหนูหนูหนูเคยไปทำกิจกรรมหนึ่งที่เหมือนไปตามบ้านคนชราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปช่วยแบบเออคุยให้เขาไม่เหงา แล้วก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกันหนูว่าแบบเออสนุกดี
ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะ ทีนี้สุดท้ายค่ะ อยากจะฝากอะไรถึงพี่ๆวิทยากร พี่ๆทีมงานหรือว่าผู้จัดค่ายในครั้งนี้คะ เชิญค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ตั้งแต่ที่ร่วมจัดเป็นโครงการนี้ขึ้นมา แล้วก็ทุกครั้งพี่ๆเขาก็จะถามเกี่ยวกับ feedback ใช่ไหมคะว่าเออมีอะไรที่อยากเพิ่มเติมบ้าง แล้วก็รู้สึกว่าพี่ๆเขาเอาไปแบบไปพัฒนาให้มันดีขึ้นจริงๆ ก็ขอบคุณพี่ทุกคนเลยที่มาแบบสละเวลามาช่วยในส่วนตรงนี้นะคะ มาแบบช่วยพูดไม่ว่าจะเป็นดำเนินรายการหรือว่าให้ข้อมูลต่างๆทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ได้ยินว่าพี่ๆซ้อมกันมาเยอะมาก <laughs> ก็ขอบคุณมาก
พี่ๆทุกคนนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องปันปันเนาะที่เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์กับพวกพี่ๆในวันนี้นะคะในอนาคตพี่นุชก็หวังว่าถ้าเรามีโครงการอะไรอีก ก็หวังว่าน่าจะได้พบกับน้องปันปันอีกนะคะ อย่าลืมมาเข้าร่วมโครงการกับพี่ๆอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องปันปันมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ